บรรยากาศอะไรอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ออภายในร่างกายเราก็ประกอบไปด้วยน้ํากับลมลมก็คือคลมปากและน้ําก็คือระบบเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับพวกนี้เนี่ยก็ต้องให้มันสมดุลตามธรรมชาติค,ค,คนที่มีชื่อเสียงสังเกตให้ดีตําแหน่งบ้านเขาดีมากแต่ตําแหน่งด้านหลังเนี่ยต้องแก้เพราะว่าที่ใต้ของเขาเนี่ยเจอเหลี่ยมหลังคาผมผมอยากจะถามอาจารย์ว่าปกติอาจารย์มาก็จะดู ครดูห้องพระดูห้องนอนให้ผมแต่ว่าเรื่องตัวเลขของตัวบ้านนี่อาจารย์ไม่เคยบอกผมเลยครับคืออย่างนี้ครับคุณเอกราชค,ค,คือวิธีการปรับในเรื่องของหวงจุ้ยเนี่ยอยากให้ใช้หลักวิทยาศาสตร์บ,บางคนเนี่ย ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ผมถามว่า,าเรื่องของฮองจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของศษยศาสตร์ไหมมันไม่ใช่ทีนี้เราต้องต้องต้องคุยกันในหลักของความจรงิงต้องให้ทดสอบเราเองว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าปรับแล้วมันเป็นยังไงผมก็เลยใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาผสมผสานนะครับแต่ว่าเลขที่บ้านเนี่ยมันเป็นอีกขั้นหนึ่งะนะของการปรับฮงจุย้ยแต่ฮงจุ้ยนี่ผมผมเชื่อแล้วนะจับ ตอนที่อาจารย์มาบอกผมให้ปัป่นนั่นผมรู้สึกว่าการนอนการอะไรจะสบายขึ้นนะครับจะไม่ปวดหลังปวดเอวแล้วก<ม>็การอาหารอะไรหรือว่างานการก็ดีขึ้นอาจารย์ดีขึ้นครับออการนอนของคนนี่นะฮะท่านผู้ชมอย่างที่ออกเมื่อเทปที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าคนแต่ละวันเนี่ยเหมาะสมกับบางทิศอ๋า<ม>นี่อเอกรั คือที่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเมื่อเทสที่แล้วเนี่ยรัเขาจะดูวันนี้จะนอนอยังไงวันวันจันทรย์เนี่ยไปนอนทิศไหนวันอังคารนอนทิศไหนเขาจะมีบทเลยแต่ผมเนี่ยอาจารย์ว่าอาจารย์ผมถามอาจารย์ว่าผมหันหัวไปทางทิศตะวันตกได้หรือยังครับอจาจารย์ไม่เกี่ยวอ๋อไม่เกี่ยวชะไ,ไม่หันไไม่เกี่ยวครับคืออย่างนี้วันเดือนปีเกิดเมื่อประกอบออกมาแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยหันหัวทางทิศตะวันออกเสมอเลยนะบางคนก็หันทิศเหนือทิศใต้แต่ทิศตะวันตกไม่เคยหันกันมาเลยแต่จริงๆเนี่ยเมื่อคำนวณคำนวณจริงๆเนี่ย คือกรุ๊ปเลือดบางกรุ๊ปเนี่ยเมื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันเหมาะกับคนวันเดือนปีเกิดเงี้ยผมเนี่ยหันแล้วครับหันที่มวันตกอืมรเชื่อๆคุณเอกราชษดีเดวผมถามอาจารย์นิดหนึ่งครับเวทีเราเนี่ยครับคอนเสิร์ตที่เราเคยไปนเนี่ยครับครับทำไมเขาไม่ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกอ่านไหมสังเกตว่าไม่มีเวทีไม่มีฮะมันอย่างนี้ครับมันเป็นความเชื่อครับมันเป็นความความเชื่อของคนรุ่นเก่า นะครับจริงๆทิศตะวันตกเนเป็นทิศที่มีสนามพลังในกลุ่มของคนบางกลุ่มเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นอย่างคุณเอกราชนี่เกิดวันสุขทิศที่สําคัญสําหรับเขาก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับทิศนี้เนี่ยจะส่งเสริมคือในช่วงของกลางคืนของการนอนนะฮะจะสังเกตจากหลักวิทยาศาสตร์นะครับความเข้มของสนามแม่เหล็กจะ มีในช่วงกลางคืนมากกว่ากลางวันเพราะฉะนั้นหนึ่งในสามของการนอนของเราเมมนี่ยสมมติอายุ90ปี30ปีก็คือการนอนเพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กเนี่ยจะวิ่งจากทิศใต้ใมาทิศเหนือเสมอในช่วงของเวลากลางคืนคเพราะฉะนั้นวันเดือนปีเกิดของเขาเนี่ยเหมาะกับทิศต,ตรงนี้เพราะว่าในช่วงกลางคืนเวลาเราหลับพักผ่อนไปแล้วเนี่ยระบ,บบเลือดในร่างกายจะสมดุลอย่างอย่างไฟบนเพดานกับแอร์เนี่ยก็ต้องปรับต้องปรับเหมือนกัน ครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กที่อยู่รบรอบตัวเรานะครับถ้าเรานอนดีนอนแค่4ี่ชั่วโมงนะท่านผู้ชมครับจะมีความรู้สึกที่นอนแล้วเต็มเตืนบางคนนอนถึง8ชั่วโมงเนี่ยยังอยากจะนอนต่อเพราะว่าเหมือนกับนอนไม่อิ่มอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุผลของหลักวิทยาศาสตร์ที่คำนวณกันมาหลายร้อยปีนะครับนี่แหะมันทําให้ศาสตร์พวกนี้เนี่ยสามารถช่วยคนได้ในหลักของความจริงครัวที่เกี่ยวไหม รัวก็เกี่ยวอย่างที่นอนที่ผมตอนนั้นผมนอนอยู่ที่ที่อาจารย์ไม่ได้มาดูะที่อาจารย์มาดูนี่ผมก็เปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นพวกเซนต์อเซนะที่ผมมีเสียงมีอะไรนี่ก็หายไปก็จริงล่ะอมันแปลงจริงอ่ะแล้วแอร์เออนี่คือปกติในี่แอร์นี่ผมผมผมนอนหานปรางที่บันตุกแอร์นี่อยู่บนหัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ข้างออยู่ข้างแล้วก็ไฟเนี่ยอย่างไฟสองเนี่ยไม่ให้สองร่างกาย ต้องต้องย้ายไปมุมด้วยใช่ไหมจานครับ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 นะะการก็หมดเวลานะฮะรวมใช้เวลาก็พอสมควรนะครับเรื่องที่ท่านอยากรู้จะเป็นเรื่องดูดวงเรื่องสถานที่ต่างๆนะเรื่องราวของการท่องเท่ยวต่างๆนะครับเวลาเดียวกันนี้นะครับบันทึกแดนสยามนะครับที่ท่านชมได้เวลานี้แหละนะครับ เรื่องราวต่างๆที่ท่านอยากรู้นะเรื่องราวต่างๆที่ท่านอยากสัมผัสนะครับอยากจะไปที่ไหนนะครับียนจดหมายนะหรือเมลมาบอกเรานะเราจะขึ้นตรงนี้แหละนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาไปกันครับ